ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา ตอนความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเจมส์ ปังคุงกับเจมส์ซื้อของฝากกลับมาเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ก็ขึ้นเรือเพื่อจะข้ามทะเลสาบมาแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่ยังคงอยู่บนเรือ สายลมพัดเอื่อยทั้งคู่นั่งชมวิวอย่างเพลิดเพลินทั้งปังคุงกับเจมส์ แต่ว่า นั่งเฉยๆคงน่าเบื่อเหมือนกันหลังจากนั้น ปังคุงกับเจมส์ก็ลุกขึ้นเดิน และก็เดินเข้าไปนั่งด้านใน ได้นั่งบนเบาะโซฟาน่าจะสบายกว่าเยอะ และทันใดนั้นเอง ที่โผล่มาก็คือ ตุ๊กตาแมสคอตของเขื่อนนี้ และตุ๊กตาตัวนี้ก็นำขนมมาแจกให้กับเด็กๆ และจากนั้น และต่อจากนั้น ปังคุงก็หยิบให้เจมส์กินด้วยหนึ่งชิ้นเก่งมากเลยปังคุง แต่ว่า อ้าวปังคุงดันเอื้อมมือไปหยิบมาอีกชิ้น และก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ ไม่ทันไรเรือก็มาเทียบท่าตรงเขื่อนแล้ว และตอนนี้เราก็มาถึงท่าบนเขื่อนแล้วนะครับกรุณาตรวจเช็คสิ่งของก่อนจะลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาถึงเวลาต้องไปแล้วนะปังคุง เก่งมากๆเลย คราวนี้ก็จะได้ขึ้นฝั่งกันสักที ต่อจากนั้นก็ต้องนั่งเคเบิลคาร์เพื่อลงจากเขื่อน และสถานีก็อยู่ข้างหน้านี่เอง ปังคุงกับเจมส์เดินตรงไปยังสถานีขึ้นเคเบิลคาร์ แต่ทว่า อะไรกัน เขาปิดให้บริการเคเบิลคาร์ไปแล้ว ปังคุงกับเจมส์ได้แต่ยืนเหวอ และจากนั้น เอ๊ะ จะลงไปข้างล่างเหรอ ลิฟต์ยังเปิดอยู่นะ เอ๊ะ ให้ลงลิฟต์เหรอ จริงๆแล้ววิธีที่จะลงจากเขื่อนนั้น นอกจากจะโดยสารเคเบิลคาร์แล้ว ยังสามารถลงลิฟต์ได้อีกด้วย ลิฟต์น่ะอยู่ทางด้านโน้น แค่กดปุ่มมันก็ทำงานแล้ว ปังคุงกับเจมส์จึงรีบวิ่งไปตามทางที่คุณลุงรปภบอกมา ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก และทั้งคู่จะลงลิฟต์ได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ปังคุงมายืนหยุดอยู่หน้าลิฟต์แล้ว แต่ว่า ทำไมประตูลิฟต์ถึงไม่ยอมเปิดให้ล่ะ คราวนี้ ปังคุงลองเดินวนไปดูด้านข้าง และจากนั้น ปังคุงก็เล็งสายตาไปที่ ปุ่มที่คุณลุงคนเมื่อกี้บอกมานี่เอง อ้าว ปังคุง มันไม่ใช่ตรงนั้น ปุ่มข้างบนต่างหากเล่า ชัยโย และประตูลิฟต์ก็เปิดจนได้ แต่ว่า ใช่แล้วเดินเข้าไปเลยสิปังคุง อ่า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 ประตูปิดซะแล้วล่ะ พยายามเข้าหน่อยนะปังคุงคราวนี้ต้องรีบเข้าเลยนะ ใช่แล้วพยายามเข้า ชัยโยเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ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  ฮ่าและแล้วปังคุงกับเจมส์ก็เข้ามาในลิฟต์ด้วยกันจนได้ และทั้งคู่ก็ได้ลงลิฟต์สมใจ แต่ทว่า โถ่เอ้ยปังคุงถ้าไม่กดปุ่มลิฟต์มันไม่ลงหรอกนะ และทันใดนั้นเอง และแล้วปังคุงก็โชคดีที่มีคนมาช่วยพาลงลิฟต์ไปด้านล่างแต่ว่าหลังจากนั้นดันเกิดเรื่องยุ่งๆขึ้นจนได้ เพราะเจมส์ดันไปเห็นอะไรเข้าซะแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือ ลูกกวาดหน้ามัมสงสัยเจมส์คงจะหิวแล้วละ คราวนี้เจมส์หันมาเอาหัวซุกตรงกระเป๋าของปังคุง ใช่แล้วเจมส์จำได้ว่าปังคุงเก็บขนมใส่กระเป๋าเอาไว้ เจมส์ตั้งหน้าตั้งตาหากระเป๋าส่วนปังคุงก็พยายามจะเบี่ยงตัวหนี และเมื่อลิฟต์เปิดออกปังคุงก็รีบเพ่น คราวนี้เจมส์หันมาเอาหัวซุกตรงกระเป๋าของปังคุง ใช่แล้วเจมส์จำได้ว่าปังคุงเก็บขนมใส่กระเป๋าเอาไว้ เจมส์ตั้งหน้าตั้งตาหากระเป๋าส่วนปังคุงก็พยายามจะเบี่ยงตัวหนี และเมื่อลิฟต์เปิดออกปังคุงก็รีบเพ่น ส่วนเจมส์ก็วิ่งไล่กวดไม่ยอมลดละ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเสียงอะไรน่ะ อาอะไรเนี่ย ทำไมกระเป๋าโล่งโจ้งอย่างนี้ล่ะ กระเป๋าใบสำคัญที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ที่ปังคุงเอาไว้ใส่เงินไปซื้อของหลายต่อหลายที่ มันคือสมบัติล้ำค่าที่ปังคุงพกไปได้ทุกที่ ทั้งรักและหวงแหนอย่างที่สุด แต่ว่าตอนนี้ เจมส์ก็คงจะสำนึกแล้วว่าได้ทำอะไรลงไป กระเป๋าที่ขาดออกเป็นสองชิ้น คงไม่มีทางกลับคืนอย่างเดิมได้อีก แม้จะสำนึกผิด แต่ก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว แต่จะทะเลาะกันไปก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ปังคุงคงอยากจะบอกตัวเองอย่างนั้น ที่เขาทำก็คือเดินเก็บเศษตังที่หล่นกระจายอยู่เต็มพื้น และจากนั้น ทั้งคู่ก็เดินกลับไปหาคุณมิยาซาวะ รอบๆบริเวณนั้นเริ่มมืดลงแล้ว คุณมิยาซาวะได้แต่ยืนรอทั้งคู่ด้วยความเป็นห่วง และแล้ว ปังคุง ปังคุง เจมส์มาแล้วเหรอ เอามาเลยมาเลยมาเร็ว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 ปังคุงเจมส์ ปังคุงเจมส์มาเลยเร็วเร็วมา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 แล้วแล้วก็มาจนได้มาเลยมาเลยมาเลยเก่งมากเก่งมากเมื่อเก่งมากไหนดูสิอ้าวซื้อซาลาเปากลับมาด้วยเหรอ อ้าว เอ๊ะอะไรเนี่ย โอ้ยกระเป๋าขาดเป็นสองชิ้นเลย แหม น่าเสียดายมากๆเลยนะเนี่ย ปังคุงอุตส่าห์รักษาอย่างดีเลย แหม แล้วก็ขาดจนได้ อ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ก็แล้วกันนะปังคุง ปังคุง แม้ครั้งนี้กระเป๋าจะขาดไปแล้ว